สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับแม่ๆ วันนี้เป็นบรรยากาศช่วงค่ำๆ นะครับผม วันนี้นะครับผม น้องโพเงินได้ควาญคนใหม่แล้วนะครับผม ควาญเป็นทางการเลยนะครับผม น้องเบียร์นะครับผม หยุดโรงเรียน มาช่วยควาญเนกนะครับผม เอาน้องโพนะครับผม เพราะว่าควาญเนกก็แบบปวดขานะครับ น้องเบียร์เห็นแล้วก็มาช่วยนะครับผม มาช่วยพ่อควาญนะครับผม หยุดเรียนนะครับไปก่อนนะครับผม เพราะว่าเราก็อยู่กับน้องโพเงินนะครับผม อยู่สองครอบครัวนี้ก็มีอยู่สองนะครับผม มีน้องโพกับควาญเนกเองนะครับผม น้องเบียร์เลยเป็นหลานแท้ๆ ของควาญเนกก็เลยมาดูแลน้องโพเงินแทนนะครับผม เป็นควาญใหม่ของน้องโพเงินนะครับผม ควรที่จะดูแลน้องโพต่อจากพ่อควาญนะครับผม เพราะว่าบางวันพ่อควาญก็ไปธุระกลับมานะครับผม ค่ำอย่างนี้เนาะ ต้องให้มีควาญประจำแล้วครับเนาะ ครับเนาะ มีควาญประจำให้น้องเบียร์ เป็นควาญเต็มตัวเลยนะครับ ดูว่าน้องเบียร์จะเอาน้องโพเงินอยู่ไหมเนาะ เนาะครับผม ดู ตอนนี้ก็ให้น้องอาบน้ำให้น้องให้เย็นสบายนะครับ เพราะว่าอากาศวันนี้ร้อนมากๆ เลยนะครับผม ร้อน ดูครับ ดูครับแม่ๆ ครับผม อ้อย <laughs> อ้อยที่น้องโพเงินกินเหลือนะครับผม ก็เกิด โอ้ ถ้าปลูกอย่างนี้เกิดอย่างนี้คงจะดีใจนะครับผม ดูครับเด็ก
สวัสดีครับ
ครับ น้องเบียร์นะครับผม เป็นควาญดูแลแทนพ่อควาญนะครับผม จะให้ เพราะว่าช่วงนี้พ่อควาญก็ไม่ค่อยสบายนะครับผม ไปเอาหญ้า ก็หญ้าทุกวันนี้ก็หายากนะครับผมแม่ๆ หญ้าเริ่มหายากแล้วครับผม เราก็ตัดหญ้าตามธรรมชาติให้น้องได้กินนะครับผม ดูครับ อิ่มแล้วนะครับแม่ๆ ทั้งกินกล้วยกินหญ้านะครับผมวันนี้ ดูครับวันนี้ไม่ให้ลงเล่นน้ำนะครับ น้องเบียร์ไม่เอาไปลงเล่นน้ำจะให้เล่นทางสายยางเอานะครับแม่ๆ โอ้ ดูครับ ควร น้องเบียร์นะครับจะแทนพ่อควรแล้วนะครับผม ดูครับก็มีหลานๆนี่แหละครับมาช่วยงานนะครับผม วันนี้เราก็ ดีใจนะครับผม ดีใจที่ได้ควรคนใหม่มาดูแลน้องโพนะครับผม ควร ดูครับตอนค่ำนี้เราก็ย้ายหลักนะครับผมตอนกลางวันเราผูกอยู่ในบ้านนะครับแม่ๆตอนค่ำนี้เราจะย้ายน้องออกมาเล่น ดินเล่นทรายนะครับผมให้น้องได้เล่น เพราะว่าอากาศ อยู่ตรงนี้นะครับเย็นสบายนะครับผม เราเลยไม่ผูกในบ้านนะครับตอน ค่ำนะครับผมตอนกลางคืนนะครับผมถ้าฝนตกเราก็ย้ายนะครับผมย้ายน้องเข้าบ้านนะครับเพราะว่าอยู่ติดกันนะครับแม่ๆนี่ก็เป็นบ้าน น้องโพเงินก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับแม่ๆ ให้น้องโพถ้าฝนตกเราก็ย้ายน้องโพเข้าบ้านได้เลยนะครับผม ไม่ให้น้องได้ตากฝนนะครับผม โอ้เมื่อเช้าตกใจนะครับให้น้องโพกินกล้วยไม่กินนะครับแม่ๆครับผมของชอบน้องโพนะครับผมแต่ว่า เอากล้วยมาให้กิน2 ถุงครับแต่กินแค่2 หวีนะครับแม่ๆแต่ตอนค่ำมานี่ไม่เหลือเลยนะครับผม ไม่เหลือสักหวีเลยนะครับผม <laughs> ดูครับดูครับ ดูน้องเบียร์ ทำภารกิจผูกช้างครับผม ได้แล้วนะครับแม่ๆเริ่มเก่งแล้วครับผม ตอน 2-3 อาทิตย์แรกก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผมแต่ ช่วงนี้พ่อควรก็ ดูไปเรื่อยๆนะครับผมก็เริ่มจับน้องโพแบบ ใช้ได้แล้วนะครับผม พรุ่งนี้เดี๋ยวพ่อจะพาไปลงน้ำนะครับน้องภู วันนี้เล่นน้ำสายยางไปก่อนนะน้องภูเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะพาลงเล่นน้ำเย็นๆแช่น้ำสระใหญ่เลยนะครับผม จะพาลอยน้ำด้วยนะครับพรุ่งนี้ครับผม เพราะว่ายังไม่ได้ลอยน้ำ นานแล้วนะครับผม ดูครับตีหางเล่นหมดแล้วนะครับผม สงสัยจะคันเนื้อคันตัวนะครับผมเพราะว่า ยังไม่ได้ไปถูต้นไม้เลยนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากเป็นกำลังใจทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามนะครับควรเอกกับน้องโพเงินก็ขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับ